Next station Lak Song. This
หลักสองสองคนนะมีบัตรคนหนึ่งนะฮะผู้สูงอายุ
สูงอายุคนหนึ่งนะครับ
ครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่สถานี MRT บางยี่ขันนะกำลังจะเดินทางไปหลักสองนะด้วยรถไฟฟ้า สายสีน้ำเงินนะครับ
แพลตฟอร์ม ชานชาลา
นี่ครับ
สถานีบางขุนนนท์ บางขุนนนท์โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางขุนนนท์ Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีไฟฉาย สถานีต่อไป สถานีจรัญ13 Next station จรัญ13 สถานีต่อไป สถานีท่าพระจึงเป็นสถานีปลายทาง ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป สถานีหลักสองที่ชานชาลาหมายเลข1หรือสถานีหัวลำโพงที่ชานชาลาหมายเลข2ขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟฟ้า MRT
ผมเปลี่ยนสถานี
Passengers can head to the Lak Song Station
ที่ ท่าพระนะครับ เดี๋ยว
at platform 1 or Hua Lamphong Station
ตอนออกเนี่ย พอออก ปุ๊บเดินไปทางซ้ายนะครับ
at platform 2.
ลง
Thank you for choosing the MRT.
ลิฟต์จะง่ายที่สุดนะครับ ท่าพระนะครับ มันจะมีลิฟต์ลง2ตัวนะ ให้เพื่อนๆเดินไปตรง ทาง ซ้ายสุดนะครับตัวนี้พอดีนะพอดีผมอยู่ต้นขบวนนะครับ ใช้ลิฟต์ง่ายสุดนะครับพอดีผมมากับคุณแม่ด้วยนะครับ เราลงไปชั้น3นะ
ถึงชานชาลาล่าง Lower platform level.
โอเคครับตอนนี้ผมขึ้นรถที่สถานี ท่าพระนะครับ ไปหลักสองนะ อ๋อหลวงพ่อปากวัดปากน้ำเขาบูรณะอยู่นะครับ
สถานีต่อไป สถานีบางไผ่ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station บางไผ่
นี่จะใกล้กับโรงพยาบาลพญาไทนะครับ
สถานีต่อไป สถานีบางหว้า ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย สถานีบางหว้า สถานีต่อไป สถานีเพชรเกษม 48 ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย สถานีภาษีเจริญ ภาษีเจริญ สถานีต่อไป สถานีบางแค ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, บางแค Train doors open on the left. Between train and platform. ผู้โดยสารโปรดทราบ รถขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟฟ้า MRT Attention please. This train terminates at this station. Thank you for choosing the MRT. รถจะเปิดทางด้านขวา ขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟฟ้า MRT Next station หลักสอง This is the end of the line.
ต่อไปเป็นสถานีหลักสองนะสถานีสุดท้ายนะครับ วันนี้ผมจะมาเดอะมอลล์บางแคนะครับ เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ผมนั่งรถไฟฟ้ามาสุดสถานีเลยนะครับ
สถานีหลักสอง หลักสอง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออก
คือก็ไม่ต้องพึ่ง เนาะแล้วมันก็จะไม่มีสภาวะเราออกเนี่ยมันโอ้โหวันนี้ก็ได้ทุกเรื่อง ที่มัน อันนี้ก็คือการใช้วิชาเนาะอาจารย์เนาะ อย่างเรื่อง
โอเคครับ ผมถึงหลักสองแล้วนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สุดเลย ไม่เคยมา